สวัสดีค่ะ ดาวจากเว็บไซต์ เดคูพาจ ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายอุปกรณ์เดคูพาจมาเป็นปีที่ สิบสอง แล้วค่ะ วันนี้ดาวจะมานำเสนอวิธีการทำเดคูพาจบนกล่องใบลานนะคะ แต่ว่า กล่องใบลานนั้นเป็นสีเข้มค่ะ ซึ่งการทำเดคูพาจเมื่อพื้นผิวที่เราจะทำมีสีเข้ม เวลาเราแปะกระดาษแนปกินซึ่งมีความโปร่งใสนะคะ แปะลงไปลายก็จะจมใช่ไหมคะ วิธีการทำก็คือทำให้พื้นผิวนั้นสีอ่อนลงนะคะ แล้วเวลาเราแปะกระดาษนะคะ ลายก็จะชัดขึ้น ดาวมีตัวอย่างของใบลานที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะดีที่สุดนะคะในการทำเดคูพาจแต่ว่าบางทีสีมันก็จะเป็นสีขาวเพลนเพลนมันก็อาจจะน่าเบื่อนะคะ ก็ลองมาเป็นสีชมพูนะคะ แล้วเราจะทำสีอ่อน สีผิวให้อ่อนนะคะ เพื่อแปะลายลงไป นี่นะคะ อันนี้จะเป็นทิชชู่ อ่า นี่ค่ะ ทิชชู่นะคะ กล่องทิชชู่ pop-up นะคะ ที่ดาวทำไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลงบน เอ่อ ลงบน เอ่อ สีธรรมชาติ ซึ่งจริงๆแล้วมันผ่านมา สิบ ปีเห็นไหมคะ มันก็ยังสวยงามนะคะ มันก็จะมีผ่านการใช้งานจับไปจับมามีฝุ่นเกาะอะค่ะ ก็คือมืออาจจะเปื้อนแล้วก็มาจับก็เลยทำให้พื้นผิวมีสีเข้มขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีร่องรอย มีสีกระเด็นบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ มันก็ผ่านการใช้งานมา สิบ กว่าปีแล้ว ซึ่งเห็นไหมคะ กระดาษก็ยังติดดีอยู่ ไม่มีหลุดร่วงเลยนะคะ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าน้ำยาของร้านเรานะคะ มีคุณภาพประสิทธิภาพ นี่ พิสูจน์ได้นะคะ จากงานที่ผ่านมา สิบ ปีที่ผ่านมานะคะนี่ถ้าเป็นสีธรรมชาตินะคะ แปะได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำสีค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ วิธีที่เราจะทำสีนะคะ ให้ฝาตัวนี้นะคะ สีชมพูให้สีอ่อนลงนะคะ เราก็จะต้องใช้เอ่อเป็นนี่ค่ะ สีอะคริลิกวานิชของเรานะคะสำหรับงานเดคูพาจโดยเฉพาะคือจะมีความยืดหยุ่นของสีนะคะ สูงนะคะ แล้วเมื่อเอ่อทาสีแห้งแล้วเราก็จะใช้จะแปะด้วย ลายแนปกินตัวนี้นะคะนี่ค่ะแล้วก็จะใช้กาวนะคะกาวสูตรหนึ่งก็คือกาวที่เอ่อเราแปะบนวัสดุธรรมชาติเช่นพวกงานไม้งานตะกร้าหวายสารงานผักตบชวานะคะป่านสอนนาลายงานไม้ไผ่ใบลานใดๆ แบบนี้ค่ะคือพื้นผิวธรรมดาไม่ได้มีความเงานะคะติดแน่นแล้วก็ไม่เหลืองแน่ในอนาคตส่วนกาว พี วี ซี นะคะก็จะสำหรับงานพลาสติกสาน ลูกค้า คิดง่ายๆเลยนะคะหลักการกาวสูตรหนึ่งก็คือพื้นผิวธรรมดาที่ไม่มันมากและกาว พี วี ซี สำหรับงานหนังหรือพื้นผิวพลาสติกที่มีความ มันวาวนะคะตัวกาว พี วี ซี จะช่วยยึดติดได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวอะคริลิกวานิชสูตรมันก็จะเป็นตัวเคลือบนะคะของดาวจะเป็นเกรด high gloss ก็คือทาครั้งเดียวจริงๆเอาจริงๆว่าทาครั้งเดียวนะคะก็เงาเงาเงาแวบเลยแล้วก็ไม่เหลืองผ่านการใช้งานมาแบบ เป็นสิบปีก็ยังเงาแต่ลูกค้าถ้าต้องการที่จะให้เพิ่มความคงทนในในชิ้นงานนั้นก็สามารถทาได้สองชั้นนะคะสองครั้งก็ ใช้ได้นะคะทีนี้เรา เอ่อมาดูกันนะคะว่าเราจะ ทำยังไงนะคะนี่ค่ะ เราก็จะ บีบสีนะคะนี่ บีบสีอะคริลิกซึ่งภาชนะที่เราใช้ก็จะเป็นเราใช้เป็นฝาของถาดของกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราใช้แล้วเราจะได้ทิ้งเลยไม่ต้องมาล้างนะคะนี่ค่ะ บีบแค่นี้นะคะนิดเดียวเองค่ะพอประมาณทีนี้การใช้ เอ่อเราจะใช้การทาสีก็ได้แต่มันก็จะดูแบบไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะคะเราก็จะใช้เป็นการจ้ำสีอันนี้ก็คือฟองน้ำนะคะฟองน้ำเราใช้อันเก่าๆหน่อยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทิ้งแล้วค่ะคือไม่ต้องเอาไปล้างเอาเก่าๆมานะคะเราจะได้ทิ้งได้เลยนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะเราก็ทำการจ้ำเนี่ยค่ะ แตะทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วก็จ้ำดูนะคะ เราก็ลองจ้ำดู กล่องกล่องตัวนี้นะคะมันก็จะมีความเก่าแล้วเพราะว่าเรา ซื้อเก็บเอาไว้เป็นสิบปีแล้วอะค่ะแล้วเราก็ทยอยเอามาทำเป็น ของฝากให้กับ ผู้ใหญ่ที่สนิทสนมกันหรือให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเราไปใส่เป็น เป็นชาซองอะค่ะ น่ารักมาก เป็นชาลิปตันซองใส่เรียงเรียงกันก็น่ารัก แล้วก็หรือจะใส่เป็นคุกกี้ชิ้นๆก็น่ารักค่ะ นี่ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นไอเดียให้เพื่อนๆดูว่าเราสามารถที่จะ ทำงานเดคูพาจนะคะ เป็นของ ของขวัญของฝากได้นะคะ เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดี เราก็อะไรที่เราทำเองได้เราก็ทำนะคะ แล้วมันก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ คนรับก็ประทับใจนะคะ นี่เราก็จะเห็นนะคะ สีมันก็จะอ่อนลงแล้ว ทีนี้เราจะ จ้ำแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เราเราออกแบบลายอยู่นะคะว่า ลายเราจะพาดลงลงมาที่ฝา นะคะ จะพาดลงมาที่ฝาด้วยนะคะ ลายมันเป็นลายต่อเนื่อง แล้วก็พาดลงมาที่ฝา เราก็เลยจะจะจ้ำที่ฝาด้วย ทีนี้เราเราจ้ำข้างบนให้หนาก่อน นี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาจ้ำถึงส่วนนี้ใช้มือดันไว้นะคะ เห็นไหมคะ จริงๆเห็นไหมจ้ำรอบเดียวก็สี สีอ่อนแล้ว ซึ่งตรงช่วงที่เราไม่ได้แปะเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องจ้ำ มากก็ได้นะคะ นี่ แค่นี้ก็พอ ก็ช่วงนี้เราก็ กดให้แน่นนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่เรา แค่นี้จริงๆก็พอแล้วนะคะ เราว่าว่าจ้ำแค่ รอบเดียวเราก็พอแล้ว เห็นไหมคะ มันก็สีอ่อนแล้ว ยังไงนะคะ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วมาแปะลายกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ฝาที่เราจ้ำสีเอาไว้ก็แห้งสนิทเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนนะคะ การ ฉีกกระดาษค่ะ นี่ ซึ่งวิธีการฉีกกระดาษนะคะ มันก็ การวางลายมันก็แล้วแต่ ลายของกระดาษนะคะ บางลายก็อาจจะเป็นช่องนะคะ สี่ช่องคนละมุมคนละมุม บางลายก็อาจจะเป็นสองช่องแนวนอนต่อเนื่องกันนะคะ เราก็จะต้องเอ่อเลือกลายให้เป็นสัมพันธ์กันกับ ชิ้นงานที่เราแปะหรือบางลายก็อาจจะเป็นลายเล็กๆกระจายทั่วแผ่นนะคะ อันนั้นก็เราสามารถตัดมาเป็นชิ้นๆเป็นดวงๆแล้วมาแปะก็ได้ แล้วแต่ที่เราออกแบบเลยนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแปะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างก็มีเห็นไหมคะ มันก็จะมีชายตรงนี้นิดนึงนี่ค่ะ วางแบบนี้มันน่ารักดีค่ะ ทีนี้เราก็ฉีกแบ่งก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าเราได้แผ่นหนึ่งเนี่ยเราก็เอาไปแปะได้บน ไปทำได้หลายชิ้นแล้ว จริงๆเราทำ กล่องไปแล้วสองอันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้ เพื่อนให้คนรู้จักไปแล้วนะคะ นี่แต่ตอนนั้นตอนทำไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ วันนี้เราก็เลยมีเวลาก็เลยจะถ่ายคลิปนะคะ นี่ค่ะลายก็จะประมาณนี้นี่เราก็วางค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่เราก็จะเอาแค่นี้ให้มีถึงมากระลองแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งนี่ค่ะเริ่มฉีก การฉีกก็คือจะทำให้ขอบนะคะ ขอบที่เราฉีกเนี่ย มีความเวลาเราแปะไปแล้วเนี่ยมันก็จะเนียนไปกับ พื้นผิว ถ้าเราใช้กรรไกรขอบที่เราตัดมันจะมีความแข็ง แล้วเวลาเราแปะมันก็อาจจะ ดูไม่สวย อันนั้นจะเหมาะกับว่าเวลาเราจะตัดแล้วก็จะเซาะ เซาะพวกพวกริมตรงนี้ค่ะ ให้ให้เหลือ พื้นที่ให้น้อยที่สุดเราก็จะใช้กรรไกรจะใช้เป็นแบบนั้นก็ได้ นะคะ แต่ถ้าการฉีกเราก็ ฉีกไปให้มีหรือพื้นที่ รอบๆนะคะ นิดหน่อยก็ได้ดูเป็นศิลปะดี ดูแบบไม่ค่อยจงใจแปะ จงใจฉีก นี่ก็เห็นไหมคะ แปะไปโดน ตัดฉีกไปโดน ลายไปหน่อยนึง มัวแต่โม้ค่ะ นี่ ไม่เป็นไรค่ะ ลายเป็นศิลปะค่ะ เป็นงานศิลปะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้มือข้างหนึ่งกดนะคะ พื้นผิว ขอบ อีกมือหนึ่งก็ฉีกออก เพื่อไม่ให้ฉีกล้ำเข้าไปใน พื้นที่ลายนะคะ นี่ให้ดูให้ดูใกล้ๆ นะคะ ฉีกๆเอาไว้กดเอาไว้ กลับด้านมา แล้วก็ฉีก พลิกไปพลิกมา ลายมันจะถึงมะกะลองแค่ตรงนี้ เราก็จะฉีก ซึ่งมากะลองอีกอันหนึ่งกับกุหลาบเนี่ยเราเก็บเอาไว้ค่ะ เราก็เก็บเอาไว้เผื่อว่าเราจะไปแปะตกแต่ง ตรงที่อื่นๆได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะกระดาษมัน ราคาแพงเราก็ใช้ให้หมด ใช้ประโยชน์ของมันให้หมด กระดาษแนปกินของเราเนี่ยจะนำเข้ามาจากเยอรมัน นะคะ โดยตรงเลย ตอนนี้ค่าเงินก็ขึ้น แล้วก็ค่าขนส่งขึ้นเป็นสองเท่าเลย เราก็ไม่สามารถที่จะ <laughs> ไม่ขึ้นราคาได้นะคะ ก็กำไรก็จะโดนน้อยหน่อย แล้วบางครั้งเราก็โดนภาษีด้วย บางครั้งบางล็อตแทบจะไม่ค่อยได้กำไรเลย ช่วงนี้ก็ ทยอยสั่งมาเป็นกล่องเล็กๆอะค่ะ เพื่อว่าเลี่ยงภาเลี่ยงที่จะโดนภาษีนะคะ ก็ของอาจจะขาดสต็อกหน่อยนะคะ เราจะพยายามสั่ง ทุกอาทิตย์นะคะ เป็นกล่องเล็กๆเล็กๆเล็กๆค่ะ เพราะว่าโดนภาษีไม่ไหวนะคะ คือกำไรมันน้อยลงมากจริงๆ แล้วก็โดนภาษีเข้าไปอีก คือเรียกว่าแทบจะไม่เหลือละ ไม่เหลือกำไรกันเลยจริงๆ เพราะว่าของดาวนี่ก็ขายส่งด้วย ถ้าร้อยแผ่นเราขายแค่สิบบาทเองอะค่ะ ถ้าเป็นปีกก็เป็นสิบห้านะคะ หรือว่าถ้าสามสิบแผ่นก็เป็น สิบสองบาทนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ลองวางดูค่ะ มันน่ารักมาก นี่ เราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้ครบ ให้ ให้ลายเนี้ยเห็นไหมคะ เราวางให้มันครบ แล้วก็กุหลาบลงมาตรงนี้ แล้วก็มากระลองลงมาตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ก็จะพอดีเลย นะคะ เก็บลายให้หมดตรงนี้เอาไว้ดูนะคะ ซึ่งลายนี้มันเป็นลายชา เราสามารถที่จะใส่ซองชาได้เลย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ทีนี้กระดาษมีสาม มีสามลาย ไม่มีสามชั้นนะคะ โทษที แล้วก็เราจะดึงชั้น สองชั้นออกนะคะ ซึ่งบางทีชั้นหนึ่งชั้นสอง อาจจะติดกันนะคะ อันนี้คือลอกง่ายมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะแตะ แตะน้ำให้ดูนะคะ ว่าอันนี้คือมีสองชั้น สองโหสองชั้นนี่คือติดกันมากเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือลาย ลายมัน ก็คือจะบางมากนะคะ ถ้าเราจะเช็คดูค่ะ เราจะมาเช็คดูนะคะว่าใช่ไหมนะคะ นี่ มันก็ จะเห็นไหมคะ ดูบางเบามากเลย นะคะ แล้วก็วางลายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มา แปะลายโดยใช้นี่ค่ะ กาว กาวเดคูพาสูตรหนึ่งนะคะ เราก็จะเท อันนี้คือกระบอก เราใช้กระบอกอะไรก็ได้นะคะ ที่เราใช้แล้วก็ทิ้งได้อะค่ะ อันนี้เราก็แปะ เราก็ทานิดเดียวค่ะ ดูนะคะ เราจะ นี่ เราจะบีบอยู่แค่นี้ นี่ค่ะ ขวดหนึ่งใช้ได้เยอะมากนะคะ บีบทีละนิดนะคะ ไม่พอค่อยบีบใหม่ เพราะว่ามัน มันจะเปลืองอะค่ะ เราไม่ควรที่จะ บีบเอาไว้เยอะๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ใช้ปลาย ใช้ปลาย ผู้กัน ใช้ปลายแปรงนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆจิ้มลงไปนะคะ นี่ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ร้านของเราจะใช้แปรงทากาว แปรงตาสีตัวนี้ เพราะว่า เพราะว่ามีขนที่แข็ง แล้วมันจะซอกซอนตามรูพวกนี้ได้ดีนะคะ เราแยกใช้กาว ใช้แปรงทากาว แปรง แปรงทาสีนะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ เราจะใช้ แปรงทาวานิชนะคะ เราแยกใช้ แปรงทาวานิชกับ แปรงทากาวแล้วทาสีนะคะ ก็คือแปรงทากาวกับทาสีใช้ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนแปรงวานิชก็จะมีขนอ่อนนุ่มนะคะ เราจะใช้ทาวานิชค่ะ มันจะอม จะชุ่ม จะอมตัว วานิชได้ดีนะคะ แล้วแปรงขนแปรงเนี่ยนุ่ม ทำให้ไม่ไปขูด ไม่ไปขูดเนปกินที่เราแปะไว้นะคะ ให้เป็นรอยหลุดหรือขาดนะคะ อันนี้คือเหตุผลที่เราใช้ เลือกใช้นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ตลอดเลย แล้วก็คงทนด้วยค่ะ นี่เราก็ทามาฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะโดนตรงนี้นิดนึงใช่ไหมคะ แล้วก็แปะไปนิดนึงนี่ค่ะ ทีนี้เราจะรอให้แห้ง รอให้แห้งแล้วก็แปะลายแล้วก็ใช้ ฟองน้ำกดก็ได้นะคะ แต่ทีนี้อ่ะวิธีแปะสดนะคะ แต่เราต้องแม่นจริงๆนะคะ เราต้องแม่นจริงๆนะคะ เราก็วาง อันนี้คือเราออกแบบแล้ว เราก็วางปุ๊บ แปะ เห็นไหมคะ แปะ ใช้มือค่อยๆปาดออกไป แต่ถ้าลายใหญ่กว่านี้เราไม่แนะนำนะวิธีนี้นะคะ จะใช้วิธีให้แห้งแล้วค่อยใช้ฟองน้ำ เอ่อ ชุบน้ำกด อันนั้นจะวางง่ายสำหรับมือใหม่ แต่ทีนี้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราเก่าแล้วใช่ไหมคะ ดูดาวมาหลายคลิปแล้ว แกะเก่าแล้ว ลองแล้ว อ่ะ มาใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ กดลงไป ฟองน้ำนี่ใช้แบบฟองน้ำ เอ่อ แห้งๆเลยนะคะ ไม่ต้องเปียก นี่ ค่อยๆกดลงไป เห็นไหมคะ นี่ จะรู้ได้ไงว่ามันแนบก็คือลายของใบลานมันชัดขึ้น นี่ นี่ค่ะ กด ค่อยๆกด ค่อยๆกด โอ้โห สวยมาก นี่ แล้วก็เราก็กดลงไป ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ แนบไปเลย นี่ก็คือแบบ สิบ ปี ยี่สิบ ปียังอยู่ค่ะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ สวยสุดๆ อือหือ สวยแบบสุดๆ นี่ แนบมาก ยังไงนี่ เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทาวานิชกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ ผลงานของเราก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการเคลือบค่ะ นี่ อันนี้นะคะ อะคริลิกวานิชนะคะ เรียกง่ายๆว่าวานิชนะคะ สูตรมันของดาวจะเป็นสูตร High Gloss ก็คือจะเป็น เอ่อ เงา เงามากเลยนะคะ คือจริงๆแล้วทาแค่รอบเดียวก็เงาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะปกป้องนะคะ ก็จะใช้ปกป้องได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เงายิ่งขึ้นก็ทาสองรอบค่ะ ทีนี้นี่ค่ะ น้ำยาของเรามันอาจจะมีชั้นของน้ำกับตัวน้ำยานะคะ เราเขย่า เขย่าให้เข้ากันดีก่อนนะคะ นี่ค่ะ คือวานิชเราขายมา สิบสอง ปีแต่ไม่ได้ขึ้นราคาเลย แล้วก็ต้นทุนสูงขึ้นตลอดเลย แล้วคิดว่า เดือนหน้าต้นทุนก็จะต้องสูงขึ้นไปอีกเราก็เลยค่ะตอนนี้นะคะ ชิ้นงานของเราก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาทาเคลือบเงากันค่ะ ด้วยอะคริลิกวานิชหรือเรียกสั้นๆว่าวานิชนะคะ สูตรมันของดาวจะเป็นสูตร high gloss ก็คือจะเงามากเงาเป็นพิเศษทาแค่รอบเดียวก็เงาวิ้งแล้วนะคะ แต่ถ้าเผื่อต้องการที่จะ ปกป้องพื้นผิวนะคะ กันน้ำได้ดียิ่งขึ้นหรือว่ากันถ้าเราใช้งาน หนักๆนะคะ จับบ่อยๆก็ทาสักสองรอบค่ะ ก็จะเคลือบเงาได้ดี ตอนนี้นะคะต้นทุนวัสดุนะคะ ขึ้นราคาทุกอย่างเลยค่ะ ขึ้นมาตลอดนะคะ เอ่อ เราขายมา สิบสอง ปีแล้ว เราไม่เคยขึ้นราคาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพิจารณาดูว่า จะแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นต่อไปไหวไหม เพราะว่าครั้งหน้านะคะ โรงงานก็บอกว่าขอขอขึ้นราคาแล้วอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะออน ก็จะพยายามนะคะ ขายในราคาเดิมให้ได้นะคะ ลดต้นทุนหลายๆอย่างลงนะคะ เพื่อจะได้ให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ใช้อุปกรณ์เดคูพาจเนี่ยในราคาที่ จับต้องกันได้นะคะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้มาลองทำงานเดคูพาจแล้วก็มาเป็นอาชีพกันค่ะนะคะ นี่ค่ะก่อนใช้เราก็จะเขย่าก่อนนะคะ เขย่าก่อนใช้ค่ะ แล้วก็ บีบลงไปพอประมาณก่อนนะคะ อย่าบีบ เอาไว้เยอะเกินไป เดี๋ยวจะเหลือทิ้งก็จะเสียดายค่ะ แล้วก็แปรงขนกระต่ายอันนี้ดาวขออธิบายนิดนึงนะคะ ร้านของดาวอาจจะใช้แปรงที่ไม่เหมือนร้านอื่นนะคะ มันเป็นความชอบส่วนตัวของดาวนะคะ ที่จะใช้แปรงขนกระต่าย เพราะว่าเนี่ยค่ะดูนะคะ ความนุ่มของเขานะคะ นี่นุ่ม แล้วก็อุ้มน้ำ อุ้มตัวน้ำยาวานิชได้ดี นะคะ เมื่อเวลาเราลงแปรงลงไปที่ลายเห็นไหมคะ มันก็จะ ไม่ทำลายลายนะคะ แปรงรุ่นแบบอื่นๆ เราก็เคยใช้เมื่อก่อนเคยเอามาจำหน่ายนะคะ เป็นพวกไนลงไนล่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลา มันค่อนข้างที่จะ เป็นเป็นเส้นพลาสติกอะค่ะ เวลามันโดนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ไม่อ่อนนุ่มเนี่ยค่ะ อันนี้ความอ่อนนุ่มของมันเนี่ยค่ะ แล้วก็อุ้มน้ำอุ้มตัววานิชดี เราไม่ต้องไปจุ่มเยอะนะคะ เราจุ่มแค่ปลายดูนะคะ เราจะจุ่มแค่ปลายแค่นี้เอง ใช้ปลายแค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะ ปาดให้หมาดๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทาไปในทางเดียวกันเห็นไหมคะ นี่ มันก็จะอ่อนนุ่มนะคะ อ่อนโยนต่อ ชิ้นงานของเรา แล้วก็จุ่ม เห็นไหมคะ นี่ ใช้แค่ปลายนะคะ ไม่ต้องจุ่มทั้งอัน มัน น้ำยามันไปติดขนในส่วนที่เราไม่ได้ใช้แล้วมันเปลืองค่ะ ตอนนี้อะไรก็แพงนะคะ เราก็ใช้อะไรก็ประหยัดหน่อย นี่ค่ะ ใช้แค่นี้เองค่ะ นี่จุ่มมีแค่นี้ เราไม่ไม่ค่อยแบบ อยากจะให้ทุกคนมาแบบใช้อะไรเปลืองๆ เราจะได้แบบซื้อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันก็เปลืองจริงๆ ก็เราอยากให้คนที่มาซื้อของของเราเนี่ย ได้ใช้นะคะ ได้ใช้อย่างคุ้มค่าประหยัดนะคะ แล้วก็ไม่เปลือง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใช้แค่ปลาย นี่ ใช้แค่ปลายทา อันนี้เราก็เลยเคลือบ เคลือบสีให้ ให้ ให้ทั่วนะคะ ถ้าไม่ได้ทำสีก็อาจจะทาแค่ช่วงลายก็ได้ แล้วแต่ เห็นไหมคะ เราเท เทไปแค่ครั้งเดียว เราก็ทาได้รอบแล้ว เวลาเราทาใช้วานิชเสร็จแล้วเราต้องรีบแช่น้ำเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยวางเอาไว้แบบนี้ ทิ้งเอาไว้ปุ๊บแปรงเราจะแข็งแล้วจะเสียขนมันก็จะแข็งเวลาเราทา ทาใช้งานอีกเนี่ยมันก็ ก็ไม่ ไม่นุ่มนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราทาแค่ แค่นี้ค่ะ นี่น้ำยาเรายังเหลือ เดี๋ยวบีบอีกนิดนึงก็ทาอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทาเคลือบเงา นี่ค่ะ สองรอบแล้วเงาวิ้งมากเลย นี่ก็จะเป็นไอเดียนะคะในการนำ เอ่อ กล่องใบลานนะคะ นี่ค่ะ มาใส่ชานะคะ นี่ เห็นไหมคะ ใส่ชาปุ๊บ เราก็ปิดฝา นี่ค่ะ เป็นกล่องของขวัญได้เลยนะคะ ผูกโบอีกนิดนึงนะคะ ก็ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ยังไงนะคะ ก็เป็นไอเดียนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลัง มองหาของขวัญหรือกล่องของขวัญที่จะใส่ของต่างๆนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ เป็น กล่องใบลานนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ร้านของดาวตัวนี้กล่องใบลานหมดหมดแล้วนะคะ เพราะว่าซื้อมาหลายปีก็จะมีกระเป๋าสตางค์ใบลานกับที่ใส่ทิชชู่ใบลานทรงกลมนะคะ เพื่อนๆไปประยุกต์นะคะ เป็น อย่างอื่นๆได้นะคะ ลองเป็นไอเดียในการนำพื้นผิวที่มีสี สี สีเข้มนะคะ มาแปะลายนะคะ นี่ค่ะ ยังไงนะคะ ดาวก็ขอฝากนะคะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดคูพาจ ดอท คอม นะคะ ดอ เอ เด คอ อู คู พอ อา จอพาดค่ะ เว็บไซต์โดมิเนมไทยนะคะ เข้าไป ชมสินค้าหรือว่า จะสั่งซื้อสินค้าก็ได้นะคะ สินค้าที่มีจำหน่ายในปัจจุบันก็จะอยู่ในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ในนั้นก็จะมีลิงก์ต่างๆนะคะ ให้ไปดูในช่อง YouTube ดาวบ้าง แอดไลน์บ้าง เพจบ้างนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไป ฝาก ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไร ข้อความใดๆที่จะสอบถามนะคะ บางครั้งมาเม้นใต้คลิปเราก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ก็แอดไลน์มานะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ดี เอ โอ จุด ดี เอ โอ ค่ะ แล้วก็ ดาวก็จะตอบคำถามของเพื่อนๆนะคะ ให้คำปรึกษาได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ